สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AutoSale Review นะครับกับผมเซลสิงห์นะครับที่ปรึกษาการขายบริษัทสุนทรมอเตอร์ศรีนครินทร์นะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกับหัวเดี่ยวนะครับผม Triton single cab นะครับเป็นขับสี่นะครับเป็นตัว จี แอล นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทนะครับตกแต่งแบบออฟโรดนะครับพร้อมลุยทุ่งลุยสวนทุกที่เลยนะครับผมคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็เป็น single cab ตัว จี แอล นะครับเกียร์ออโต้ขับสี่นะครับผมเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับผมแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่อง MIVEC clean ดีเซลแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูชุดแต่งกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกนะครับสกู๊ปฝากระโปรงนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับผมอันนี้แต่งเพื่อสวยๆหล่อๆนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ดุมากเลยต่อมานะครับไททันสปอร์ตนะครับเป็นโลโก้อะคริลิกสีดำนะครับตัดกับฝากระโปรงสีขาวนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับจะเข้ากับตัวสกู๊ปข้างบนมากยิ่งขึ้นนะครับและรับกันอย่างลงตัวด้วยครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ทำให้ไฟหน้าดูโดดเด่นและดูดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับชุดแต่ง HAMMER ของเรานะครับผมตัวนี้เท่ดุดันจริงๆนะครับตัวนี้ล้อห้อยห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับตัวนี้ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามีห่วงโอเมก้าสีแดงตรงนี้นะครับอ่าและชุดแต่งก็จะมีคำว่า HAMMER อยู่ตรงกลางนะครับเป็นสีแดงนะครับมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับสามารถวิ่งในป่าในเขานะครับเปิดทีเดียวสว่างจ้าทั้งป่าเขานะครับเจ้าทงเจ้าที่ตื่นหมดเลยแล้วถัดลงมาก็จะเป็นกรอบป้ายสุนทรมอเตอร์นะครับของเราตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำด้านแล้วนะครับผมให้เข้ากับตัวกระจังหน้าสีดำมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังมีหูลากที่ด้านล่างนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านข้างเลยดีกว่าครับ ก็สำหรับทางด้านข้างนะครับอย่างแรกที่ผมแถมให้ลูกค้าก็จะเป็นกันสาดข้างนะครับสามารถเปิดกระจกรับลมเพื่อระบายอากาศได้ดีนะครับกันฝนกันละอองน้ำนะครับผมแล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดเลยครับก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับมีหมุดสีเงินนะครับตัวนี้จะเป็นหมุดเล็กนะครับผมแล้วก็จะรับกันอย่างลงตัวกับล้อแม็กขอบสิบหกตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นของ X Alpha นะครับผมจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับผมบอกเลยว่าจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับจะรัดด้วยยาง all terrain ของโอตานินะครับผมบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับลายดูดีสมกับออฟโรดจริงๆครับคันนี้แล้วก็ลูกค้าสามารถเพิ่ม texture เพิ่มลายให้กับรถได้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยสติกเกอร์นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับว่าต้องการลายแบบไหนนะครับตัวนี้ก็ลูกค้า request เป็นแบบลายโคนนิดนึงนะครับพร้อมตัวอักษรมิตซูบิชิสีแดงตรงนี้นะครับสวนทัศนีสิงห์ทองฟาร์มนะครับที่ลูกค้าติดตั้ง request มาก็สามารถเอามาฟอนต์รวมกับสติกเกอร์เราได้นะครับแล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวนี้พิเศษจริงๆบันไดข้างไฟฟ้านะครับเพียงลูกค้าเปิดประตูนะครับบันไดข้างก็ดีดออกมาอย่างนี้เลยครับผมบอกเลยว่าสะดวกสบายไม่ต้องปีนขึ้นให้เมื่อยมือนะครับพอเราปิด ปุ๊บบันไดข้างก็ปิดปั๊บครับผมผมบอกเลยว่าโคตรเท่ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหลังเลยดีกว่าครับ และสำหรับทางด้านท้ายนะครับที่แถมเป็นพื้นฐานเลยก็ต้องเป็นกระบะ liner ของมิตซูบิชิแท้นะครับผมตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับพร้อมห่วงรัดของ หก จุดนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับแล้วถัดลงมานะครับจะเป็นสติกเกอร์ไททันนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นลายออกโคนๆนิดนึงนะลูกค้าก็เพิ่ม texture ให้ฝากระโปรงดูมีความลงตัวเข้ากับชุดแต่งมากยิ่งขึ้นนะครับและที่โดดเด่นพิเศษเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับกันชนท้ายของ HAMMER นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับลากได้จริงนะครับไม่ต้องกลัวหลุดกลางทางนะครับแล้วก็ถัดลงมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องถอยนะครับสามารถตรวจเช็คระยะเส้นทางได้นะครับว่าจะได้ไม่ต้องไปชนตูดชาวบ้านเขานะครับและทางด้านข้างก็จะเป็นชุดครอบไฟเลี้ยวนะครับหรือไฟถอยนะครับตัวนี้จะติดกับชุดแต่งนะครับเพื่อให้ไฟท้ายดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งของเรานะครับตรงนี้จะมีไฟถอยให้ด้วยนะครับเวลาถอยก็จะส่องสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะรับกับกล้องถอยนะครับเปิดไฟสว่างเพื่อให้เห็นทางเวลาวิ่งในป่าในเขาเนาะก็จะมีห่วงโอเมก้าตรงนี้สีแดงนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านในเลยดีกว่าครับ และสำหรับด้านในนะครับผมตัวนี้เขาติดตั้งฟิล์มกรองแสงสีดำนะครับเป็นทั้งหน้า หกสิบ บานข้าง แปดสิบ นะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะครับว่าจะเอามืดมากแค่ไหนนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นกล้องหน้ารถนะครับสามารถบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆได้นะครับผมโอเคและที่ลูกค้า request เป็นพิเศษเลยก็จะเป็นจอหน้า Android นะครับทำงานควบคู่กับกล้องมองหลังนะครับทำให้การถอยจอดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมและคันนี้นะครับยังมี diff lock ไฟฟ้านะครับผมทำให้สะดวกสบายในการเปิดออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับลูกค้าสามารถเลือกเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ full time นะครับหรือว่า สี่ แอล ก็คือขับเคลื่อนในระบบพวกออฟโรดทางหินทางทรายนะครับผมแล้วก็เบาะหนังของเรานะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์แบบ พี ยู นะครับนุ่มสบายนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็กุญแจของเรานะครับอัปเกรดให้ลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถกดปลดล็อกหรือกดล็อกรถได้นะครับเหมือนรถเก๋งเลยนะครับผมบอกเลยคันนี้พรีเมียมจริงๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Triton Single Cab แต่งออฟโรดสุดจัดของเรานะครับคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อผมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรือว่าติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.